ดีครับพัฒนาน สวัสดีครับพัฒนาน ทำไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ใส่หมวกเข้าเร็ว ใส่หมวกเข้าเร็ว มองทำไมอ่ะ มองเหล่ด้วย <laughs> อ่ะเดินมา แกว่งแขนเร็วแกว่งแขนออกกำลังกายเร็ว มาแม่พาไปไล่นกเร็วมาใส่หมวกก่อน เอาใส่หมวกเข้า โอ้โหเขียวเหลืองแดง โห ทำไมมันขึ้นสูงอย่างเงี้ยกางเกงอ่ะดึงลงหน่อยนึงเออโอเค โอ้โหอย่างเท่เลย <laughs> เท่มากเลยอะ พร้อม วิ่งมา เร็วเร็วตามมาเร็ว อะไรวิ่งมาวิ่งมา แม่ไปแล้วนะ แม่ไปขึ้นรถแล้วนะ รถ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  รถรถรถหลีกรถเลย หลบรถเลยหลบรถเลย
อยู่กับพ่อ
มองมองมองรถครับ
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บก่อนเร็วๆ
ยิ้มก่อนส่งยิ้มหน่อยนึงส่งยิ้มหน่อย ไม่มีขนมลูกมีแต่ผัก ได้อะไรกินหรือยังคะเนี่ย
ยังค่ะ
นี่ก็มีแต่ผัก
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน ไม่มียิ้ม ยิ้มเป็นไหมเราอ่ะ ยิ้มเป็นไหมเราอ่ะ ฮะยิ้มเป็นไหม กลัวแต่ย่าหายอยู่นั่นน่ะ ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ สวัสดีนะอุ้ยลมพัดเย็นดีอ้วน ลมเย็นจังเลย ลมเย็นจังเลยครับโอ้ยหัวย่าหาย มาเร็วไปเร็ว ไปเดินเดิน เดินไปนู่นไปไปดูนกกันใส่หมวก นกนกนกอยู่ไหน มีบ้านนกอยู่ไหน บายบายไปแล้วนะ ขึ้นรถแล้วนะ เอาเร็ว เย้ เย้ อ่ะถึงแล้ว give me five ก่อน give me five ก่อนโอเคจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยมาจุ๊บก่อน จุ๊บ bye bye แม่ก่อน bye bye แม่ก่อน <laughs> รอพ่อนะครับรอพ่อเลิกงาน รอพ่อเลิกงานจะไปกินหมูกระทะกัน พ่อไม่มาสักทีเลย มานี่เดี๋ยวพ่อมา อุ้ยรถมาแล้วเร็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 ว มาเร็วเร็วเดี๋ยวพ่อมาแล้วเร็วเร็ว โอ้ย อย่าไปเดี๋ยวอีเจ้ากัด มาแล้ว ว้าว โอ้โหโอ้โหโอ้โหสนุกมากเลย โห ถ้ามีรถมาวิ่งมาหาแม่นะ รถมาเปล่า โหนักวิ่งสี่คูณร้อยโอ้โหพัฒนันเบอร์สิบเจ็ด ห้ามถอดหมวดที่เอ๊ะ เดี๋ยวโดนตี หาไปดูซิพ่อมายัง พ่อมายัง ใช่พ่อเปล่า ใช่พ่อเปล่า เดินเล่นเดินเล่นรอพ่อค่ะบรรยากาศตอนเย็นนะคะอย่าไปนะ พี่สนุกเหรอ เอ๊ะ เอาหมุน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  หมุนหมุนหมุนถ้าล่วงลงไปทำไงอ่ะ ฮะอย่ามันเวียนหัว โอ้โหลมเย็นโอ้โหลมเย็นโอ้โหลมมันเย็นโอ้โหโอ้โหโอ้โห นอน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  ถ้าล่วงลงไปนี่แม่ไม่ช่วยนะ โอ้พ่อช้าจังเลยวะ พ่อช้าจังเลยวะเด็กอยู่ไหนนะอุ้ยนกมา อุ้ยนกไปแล้วนกบินไปแล้วอ้วน มาดูซินกมาแล้วเนี่ยเร็วๆ มาดูซิเร็วๆเร็ว พ่อช้าจังเลยวะ ดูที่ใช่เสียงรถพ่อป่ะ มาแล้วมาแล้ว ใช่เปล่า ใช่พ่อเปล่าพ่อรถคันไหนไปวะ พ่อนี่ช้าจริงๆ ใช่ยัง ไปดูดิพ่อมายัง แม่พาไปดูเร็ว ยังเลยพ่อยังไม่มาเลย อย่าไปทำเขาเพิ่งซ่อมนะ เดี๋ยวของเขาพังอีกไม่ออกไป เข้าไป เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างใน ไม่ออกเดี๋ยวรถรถถนน เอาเร็ว บายบายบายก่อน บายบายพ่อไม่มาสักทีเลย เบรกเบรก บายบายก่อนบายบายก่อน บายบายก่อน เอ๊ะไปไม่ได้ข้างหน้ารถไปข้างหน้านู่น